สวัสดีครับในช่วงเวลาของรอยไทยออนทัวร์นะฮะวันนี้อีกหนึ่งครั้งนะฮะที่เราจะทำอาหารไปแล้วก็หัวเราะไปด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายหน้าตาดีสองคนนะฮะที่จะมาเข้าร่วมทำอาหารกับเรานะฮะในช่วงเวลาของรอยไทยออนทัวร์เพราะว่ารอยไทยใครทำก็อร่อยนะฮะเรามาพร้อมกับผู้ชายอารมณ์ดีสองคนสองหนุ่มนะฮะจากบ้าน The Comedian ทั้งน้องนายแล้วก็น้องแน๊คกี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อยกแม่ยกมาเป็นเข่งเลย
ครับ
ผมจ้างมาหมดไปสี่หมื่นกว่าบาทเฉพาะวันนี้
จ้า
โอ้ยเขาจะเป็นเอ่อจ้างวานมา
จ้างวันมา
นะฮะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งจะออกจากบ้านมา
เดี๋ยวพี่ก็เชื่อผมเนาะ
เชื่อเป็นคนเป็นคนซื่อ
เชื่อคนง่าย
เชื่อคนง่ายนะฮะจากบ้าน
ครับผม
The Comedian
ครับผม
ต้องบอกว่าคนเข้าไปอยู่ในบ้านกันโอ้โหเกือบแปดร้อยคน
กับ
นะ
นี่เข้าไปงานพระป่าด้วยแปดร้อยคน
ทั้งหมดกี่คนนะ
เข้าไปแค่ยี่สิบคนครับ
วันนี้ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะทำอาหารกันต้องบอกว่าสองหนุ่มนี้ตอนนี้ก็มี
ครับ
ความเข้มข้นในเรื่องของการเตรียมคอนเสิร์ตด้วย
ครับ
ใช่ครับคอนเสิร์ตเรา
ละครที่ว่าก็คือ
เอ่อคอนเสิร์ตของเราใช่ไหมครับ
หก สอง สิบสาม
ครับสามสามสิบสิบสอง
นะ
อะไรของพี่เขา คอนเสิร์ตแล้วเมื่อไหร่นะกี้
คอนเสิร์ตเราวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วก็ หนึ่ง สอง มิถุนายนครับ
อย่าโซนอย่ามองกล้องก็พูดมองกล้องเลย
ฮะ
คือเราจะชื่อคอนเสิร์ต The Comedian Thailand Show ครับ
ครับผม
อ่า
เป็นคอนเสิร์ตเปิดหมวกครับผม ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ขา
สาขา
นั่นแหละ แสดงที่โรงละครอัศราครับ King Power ซอยรางน้ำ
ถ้าเราจะซื้อบัตรได้ที่ไหน
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ขา
สาขา
นะฮะราคาบัตรก็สามสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จับจอง
ครับผมราคาเท่าปลาทูเท่าตลาดนัด อะไรของพี่เขา ใคร
<laughs> ให้เอาพี่มาใช่ไหม นะฮะต้องบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในวันนั้น
แน่นอน
นายไม่ได้ขึ้น
ใช่ครับผมป่วยพอดี
อ่าได้ไปเลย
รู้เชีย
รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันเงียบจังเลย
มันมันยังไงมันมันเป็นคำที่มา จังหวะตอนไหนที่จะมาแบบรู้ใช่อย่างเงี้ย
อันนี้จริงๆมันไม่ใช่คำของผมนักกี้ครับเป็นคำของเอ่อคุณเคนกับคุณนักกี้
ครับผม
อ่ะสักสักมุกหนึ่งลองเล่นกันสักมุกหนึ่ง
คู่หูเขาคู่หูเขา
อ่า
เป็นคู่หูครับ คือคือ
จัดสักดอกหนึ่งจัดสักดอกหนึ่ง
คือมันเป็นในในวิกคือมันไม่ได้เป็นเป็นมุกอะไรครับ มันเป็นคำเท่ๆครับ
เป็นคำนี้ที่
ครับ
ของระหว่างเพื่อนแบบคุยกัน เฮ้ยรู้ใช่
เออ
เฮ้ยรู้เลยอ่ะ คือมันเหมือนแบบเราส่งซิกกันแบบว่าเฮ้ยคุณรู้ใช่เปล่าคุณเคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเป็นมุกอะไรทั้งนั้นครับ
ครับผมรู้สึกว่าจะมีคนก่อกวนเรานะฮะ
เออไม่เป็นไรครับ
บอกเขาบอกเขาด้วยยังไม่ถึงมุกอย่าเพิ่งขำครับ
เออ
จะรีบขำไปไหน
หน้าตาก็ไม่หล่อนะไอ้โหนเนี่ย
ใช่ฮะ
หน้าตาพื้นๆหล่อเยอะนายหล่อกว่าเยอะ
แต่ของเขาพูดอย่างนี้ทั้งนั้นเลยพี่
ฮะ
แค่แค่ฟันก็กินขาดแล้วพี่อ่า
น่าน เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
นะอ่ะก็มีทั้งในส่วนของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ครับ
ครับผม
หนึ่งแล้วก็สอง
ครับ
มิถุนายนครับ
มิถุนายนนะฮะก็
อย่าลืมไปติดตามชมด้วยนะครับ
ฮะ
เราคอนเสิร์ตนี้สนุกแน่รับรองว่าท่านผิดหวังอย่างแน่นอนขอบคุณครับ
ผมบอกได้เลยว่าภาระอันยิ่งใหญ่มันมาเพราะความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
ปกติเนี่ยอย่างอย่างแนทแนตตี้
ครับ
นะฮะเข้าครัวบ่อยไหมครับ
เข้าครัวครับเข้าบ่อยครับ
ครับผมเข้าครัวไปทำอาหาร
เพราะว่าเวลาเวลาเข้าห้องน้ำต้องผ่านครัวก่อนครับ
ใช่ครับเอาเออ
อันนั้นคือเหตุผลที่ไม่น่าจะไปได้นะฮะไม่อยากจะฟังด้วยนะฮะอ่ะแล้วแล้วนายล่ะครับ
ฮะ
มีบ้างครับ เข้าบ้าง
เข้าบ้าง
ครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ปิดประตูไว้ ผมก็จะเดินผ่านครัว
ตามมาอยู่ด้วยกันนะ
โถ่หายกันไปพี่
อารมณ์เสีย
มีแบบช่วยผัดคือแม่ผมเนี่ยทำกับข้าวขาย
อ๋อมีช่วยผัด ทำไมไม่ตรงเวลาครับชอบผัด
ก็เป็นคนที่สายตลอดอะไรของพี่เขาเลย
จะ
วันนี้ผมเตรียมเมนูแกงมัสมั่นเนื้อโกเบ
โอ้ยพอจะมีพื้นความรู้ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยดูหน้าตาน่าจะมีพื้นความรู้ในเรื่องของอาหารเนื้อโกเบนี่ยังไงครับ
ครับผม
เนื้อโกเบเนี่ยเราไปรับมาจากสหรัฐอเมริกา
คุณพระคุณเจ้า
ล่องเรือผ่านทางมาจังไอทะเลจีนใต้
ครับ
และลงมาทางที่สามเสนมาต่อเรือที่สามพระยา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกว่าจะมาถึงเน่าเลยครับเนี่ยมันไกลไปนะคุณ
พี่ก็ถามอีตอนหลังไม่ทำไมไม่ถามมาจากไหน มาถามตอนนี้เออมาอยากรู้เลยตอนนี้ผมว่าทำเลยดีกว่า
โอ้ยตอนเล่นตลกฮาชอบ
อ่า และ และต้องบอกวันนี้ฮะเนื้อของเรานะฮะเนื้อโกเบเนี่ยส่งตรงนะฮะมาจากนี่เลยสี่แยกไฟฉาย
ชอบเลย ฮะ
จริง
สี่แยกไฟฉาย
สี่แยกไฟฉายถ้าไปเจอสามแยกไม่ใช่ไฟฉาย
ไม่ใช่
อาจจะเป็นไฟหรี่
ไฟหลี พี่อยู่คณะไหนขอน้ำบัตรหน่อย
ฮะ
น้ำบัตรจะไปหาไปเล่นหมูกระทะ
เออ
พี่นี่ตลกกับผมไม่เหรอ
แรงตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นจากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็ก
โอ
อืม
เคยออกรายการเขย่าจองเรามาแล้ว
้ อ๋
ครับ
ใช่
อ
วันนี้ขอมาเขย่าอีกครั้งหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
ใช่นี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 ่เนื้อเนื้อโกเบ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของเกลือ
เรือ
เกลือนี่ก็จะเป็นในส่วนของการคลุกให้
เกลือนี่ออกมาจากแอตแลนติกเลยเนี่ย
มี โอ้โหมาไกลอีกแล้ว
โอ้โหมาไกลอะ
มาไกลทุกอย่างเลยกู
แอตแลนติก
แอตแลนติก
ประเทศแอตแลนติก
มาหามาหาหนังสือ
มหาสมุทร
เออมาหาสมุดใจ
โอ้ย ให้ผมอยู่กลางทำไมเนี่ย
นี่ครับ มันนำเข้า
อ๋อมันนำเข้า
มันฝรั่งไง
มันฝรั่ง
อ่าถ้าอยู่ในเมืองไทยมันไทย
มันไทย
นี่มันฝรั่ง
มัน
นี่อันนี้สระผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน เคลียร์นี้ก่อนแล้วค่อยไปนี้
เคลียร์ทีละอย่าง
มันฝรั่ง
เอาเป็นแผลๆไปพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบเอานี้ก่อน
มันฝรั่ง
มันคือมันอะไร
มันฝรั่ง
แต่ถ้าอยู่ในไทย
มันไทย
โอเคย้ายไปต่อ
อ่า
อันนี้หัวสระผมแล้ว
อะไร
หัวหอม
อันนี้อันนี้อะไร
หัวลิเป็นพระ
อะไร
หัวลิสง
ถั่วลิสง จะบ้าแล้วถั่วลิสง โอ้ เนี่ยผมมารายการอะไรเนี่ย เชิญยิ้มเชิญยิ้มมาเนี่ย ตลกกับผมตลอดเลย
ใช่ไหมอันนี้ทำการบ้านมาดี
โอ้โห ผมถึงว่ารีบให้ทีมงานมาตั้งยืนมองนานแล้วเนี่ย
นี่และที่สำคัญนะกระดาษไม่ขาด
อะไร
อะไรครับ
ฮะ
อะไรกันอะไร
เอาอีกทีหนึ่งเลขสอง
อะไรอีกที
และที่สำคัญ
อะไร
กระดาษเต็ม
อะไรกระดาษเต็ม
อะไร
ขาดไม่ได้ เรามาพร้อมกันนี่เลยรอยไทย
ฮะ
โอ้
เป็นในสูตรของน้ำแกงมัสมั่นพร้อมปรุง
นี่คือน้ำกระทะ
น้ำกะทิ
เดี๋ยว
น้ำกะทิ
เดี๋ยวจะใส่กระทะ
นะครับวันนี้ก็เรียกว่าอาหารเสร็จแล้ว
ครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ย
สวัสดีครับเอ้
อะไรของพี่เหรอเขามีธุระหรือเปล่าเนี่ย รีบไปไหน
รีบ รีบไปจองบัตรคอนเสิร์ตไง
โอ้ยังไม่เต็มเหลือ
อ๋อ
อ่ะ
อีกโอ้ยเยอะ
นี่ฝากเพื่อนจองแล้วแปดสิบบาทบอกเต็มแล้ว
รอบที่สองอะไรไปที่ไหน
ซื้อสามแถมสองใบว่ะ
นี่พี่งานคอนเสิร์ตผมไม่ใช่งานการกุศลเนี่ย
อ่า
แปดสิบบาท
เราใส่น้ำมันพอคลุกคลิกนิดนึงครับ
ครับ
อ่ะพอแล้วครับผม
ยังไม่
ยัง
ยัง
ใส่ อันนี้คือน้ำมันอะไรครับพี่
น้ำน้ำมันตราท็อปส์
น้ำมันตาทับนะครับ
สุดยอดเลยครับ
ใช่
ไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะ
นิดนึงพอ
โอ้พอแล้วพอแล้วโอ้โห
พอครับ เอาแบบพี่แจ้
อะไรครับ
นิดนึงพอแล้วก็มาเทในส่วนของน้ำของเรา
ครับผม
นั่นคือมัสมั่นนะครับ เอาลึกๆก็ได้ฮะลึกๆลึกหน่อยฮะลึกลึกนิดฮะลึกเอาให้ถึงเนื้อเลยฮะ
โอ้โห โอ้โหนี่คือสุดยอดนะ
เข้มข้น เข้มข้นมาก standby รอก่อนนะครับ
standby standby
standby ไว้นะฮะ
ถ้าใครอยากมีพลังจิ้งจอกเก้าหางต้องทานของผมครับผม ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าของผมเนี่ยสุดยอดแล้วลูกเพี้ย
โรคเพี้ย
ที่มาสายนี่ดูการ์ตูนใช่ไหมเนี่ย
ดูการ์ตูนครับ
อ่ะในส่วนของน้ำมัสมั่นนะครับ
ครับผม
ใส่เลยครับ
เราจะใส่อะไรลงไปนะฮะ
มัน มันนำเข้า <laughs> มันนำเข้าครับผม
ใส่ไปทีเดียวเลยนะครับ
อ่ะทีเดียวครับ
มีเดียมแวร์แล้ว
อ่า แล้วก็หอม
นี่คือหอม
หัวหัวสระผมแล้วสระแล้ว
ใส่หมดเลยนะครับ
ใส่ไปเลย
เพื่อความเอ่อพอดี
ถั่วนี่อาจจะเป็นพระ
อะไรครับ
อะไรครับ
ถั่วที่สง
ว้าย
ใส่ไปเลย เพื่อความเข้มข้น
ผมจะตกใจเยอะทำไมเนี่ย
นั่นอ่ะ
เว้ยแต่แต่แต่ว่าแค่มีรอยไทยอย่างเดียวนี่อาหารก็อร่อยมากเลย
ทำได้ทุกอย่างเลย
สุดยอดมากเลย
ยังยัง
อะไรครับ
ยัง
อะไรฮะ
ยังไม่หยุดถ่ายรูปกันอีก
มีการพาดพิงตลอด
พาดพิงอะไรพี่
เขาเขาชื่ออะไรนะโหนใช่ไหม
ผมพูดลอยๆดูเขาตกใจกันเอง
อ่ะผมให้อ่ะไปจัดการไปเคลียร์กัน
นี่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 คุณกินยามาด้วย
ไปเคลียร์กันนะฮะ
ผม
เรียกได้ว่า นะฮะ
เขาก็พูดกันอย่างนี้ทั้งหมดแหละจ้า
เออประธาน ประธานโทษคนพูดใจเย็นก่อนครับ
คนน้องทอม
อะไรครับ
โอ้โห โอ้โหตายตายตาย
ผมจะทำอาหารจะมีสมาธิอะไรของคุณอ่ะ
ได้ไง
โอ้ตาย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 
บอกเลยไอ้พวกนี้แซวดูแล้วเวลา แล้วมันก็ไม่ได้เอายามากินด้วยวันนี้
อ่ะเดี๋ยวให้
ผมจะบอกถ้าใคร
โอ้ย
ลองชิมนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทานนะ
อ่ะพี่พี่พี่นายชิมพี่นายชิม
จะร้องไห้
ที่
แต่ถ้าเกิดทานเข้าไปแล้ว
ทำไมฮะ
จะจะอร่อย
ร้องไห้หนักกว่าเดิม
ทำไมอ่ะ
ไม่น่ากินของมันเลย
โอ้ยบ้าเหรอ
เฮ้ยไม่
ไม่น่ากินของมันเลยกินน้อยๆจะน่ากินเยอะกว่านี้
อ๋อ
อ๋อค่อยลงตับหน่อย
โล่งใจ
ลงอก ครับ
ทำ ทำ
อย่าเข้ามานะพี่มี
เป็นเป็นผู้แข่งเป็น
พี่มีตัวประกัน
ผม
พี่มีตัวประกันอย่าเข้ามา
เดี๋ยว เดี๋ยวผมผมเป็นพิธีกรพี่เป็นแขกมาร่วมดีกว่า
อ่าพอแล้วพอแล้วปิดได้
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงรู้สึกไง
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราตั้งนานๆจะถึงเสานะเนี่ย
อะไรครับ
ให้แค่สุกพอ อ่ามาอยู่ที่นี่
เอายืนทำเงี้ยตลกนี่ยืน
โอ้โหยังสิคุณ
อ่า
โอ้ แฮ่
อร่อยมาก
แฮ่
แค่
โอ้โหย
จะตกใจทำไม
เออ
คน
นาย
อร่อยนะ
ชิม
เฮ้ยนายก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะนายก็เล่นใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ
โอเคเลยพี่
รถ
เป็นไง
รถรถประเทศเป็นไง
รสชาติโอ้โหรสประเทศนะคุณ
ครับ ครับผมอ่า เทหน่อย
ฟันพี่นายน่ารักจัง ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดดจะโดด
<laughs> นะฮะ
ผมผมก็จะ
แม่
โอ้โหไอ้นี่ถือมีดอีกแล้ว เฮ้ยเห็นป่ะถือมีดนี่ วันนั้นสี่สิบเข็มนะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ฟันเขานะล้มฉากตัวเอง โง่ไง
จะไปบอกเขาทำไมล่ะพี่
แรงก็มี อ่า
นี่
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยหน้าตาของ แกงเรานะฮะแกง แกงมัสมั่นเนื้อโกเบ
นี
อ่า
่ เป็นไง
ต้องบอกว่าเรื่องของการทำอาหารง่ายไหม
ผมว่าจริงๆไม่ยากนะถ้ามีรอยไทย
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
จริงๆถ้าเกิดว่ามีตรงนี้ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรน่ะ
นี่จริงนะ
โอ้โหเนี่ยเยอะหมดเลยจะเป็นแกงเออมันแบบ
หมดเลยแกงเขียวหวาน แกงป่าต้มข่าหรือว่าเป็นแกงส้มแกงเผ็ดแดงแกงกะหรี่แกงมีหมดเลย
เออมัน
ครับ
นะฮะ
ทำได้ทุกอย่างจริงอ่ะ
ไหนๆก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ฝากถึงผลงานหน่อย
คอนเสิร์ตของเราก็อย่าลืมนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วก็ หนึ่ง สอง มิถุนายนนะครับ
ครับ
ที่โรงละครอัศราคิงพาวเวอร์นะครับซอยรางน้ำนะครับซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ทุกสาขานะครับยังไง
คือโชว์นี้จะเป็นโชว์ที่ สิบสอง week
คือผมจะบอกว่าสิบสองวิคที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราอยู่ในบ้านน่ะ
ก็คือ ครับ
ถ้ารวมกันจริงๆมันยังน้อยกว่าครั้งนี้จริงๆครับ
อืม
ใช่ครับ
คือโชว์จะยิ่งใหญ่มากกว่านั้นแล้วครูตลกจะมาเยอะกว่าเดิมครูร้องอะไรอีกเยอะแยะที่แบบจะต้องมาเพิ่มเติมกันมีการโชว์กันจัดใหญ่
คือมีทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นหมดเลย
ใช่ครับ
ร้องเต้นเล่นตลก
สาม สามวันแต่มีสี่รอบครับ
สามวันสี่รอบ
วันที่สามสิบเอ็ดหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ครับ
วันที่หนึ่งสองรอบแล้วก็วันที่สองหนึ่งรอบครับผม
ครับ ยังไงก็ไปชมไปด้วย
ครับผม ก็จับจองบัตรได้นะฮะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็ฝากไว้
ได้ข่าวว่าพี่เขาจองไปแล้วห้าใบ
ห้าใบ
เออ
ข้างหน้าด้วยสองพันห้าห้าใบเต็มไปแล้วพูดออกขนาดนี้พี่คงต้องต้องไปซื้อแล้วล่ะ
โอ้ใช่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 
วันนี้เราทำแกงมัสมั่นกันยังมีอีกหลายๆแกงนะฮะที่คุณสามารถที่จะทำเองได้นะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะฮะหรือว่าห้างชั้นนำทั่วไปวันนี้เรามีให้หนึ่งตะกร้าเลยฮะสำหรับทั้งคู่นะครับขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะแล้วก็
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะฮะอ่ะปรบมือโอ้โหตาย
โอ้โห
เอ๊ะไอตัวนี้นี่เขาเรียกร้องความสนใจจากไหนเนี่ยฮะ
ปาปารัสซี่
เออมีใครห้ามให้มันอยู่ต่อหรือเปล่า <laughs> ให้มันกลับบ้านไปก็ได้
มามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่เออขอบคุณ
โอ้ยแต่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาโหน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 ก่อน โหนเอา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 อ่ะถือถือถือไปยืนอยู่เลย
นะฮะต้องบอกว่าสนุกมากนะฮะฝากไว้ทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็รายการทางช่อง เจ็ด ด้วยนะฮะกับโรงระบำจำอวดนะครับวันนี้นะฮะเราสามคนนะฮะต้องขอบคุณนะฮะสำหรับสถานที่ครับกับ
ครับผม
Tops Market นะครับของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องครัวนะฮะจาก Myers ครับผลิตภัณฑ์เครื่องครัวจาก Buffalo แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวนะฮะจาก Prestige นะครับขอบคุณน้ำมันท็อปนะฮะหาซื้อได้ที่ Tops Market ทุกสาขานะครับและที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะกับเรื่องของการทำอาหารครับทุกอย่างจะง่ายแล้วก็สบายยิ่งขึ้นนะฮะถ้าคุณมีรอยไทยเพราะว่ารอยไทยใครทำก็อร่อยนะครับวันนี้น้องแน๊คกี้นะฮะแล้วก็น้องนายนะฮะจาก The Comedian นะฮะรวมทั้งผมเชฟเสิร์ชลาไปก่อนนะฮะเจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรอยไทยออนทัวร์วันนี้ ต้อง bye bye สวัสดีครับ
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 ตอนนี้เป็นหน้าที่ของหลายๆคนต้องมาชิมกัน
ต้องชิมเลย
ต้องชิมนะฮะเราเริ่มต้นที่นี่ฮะนี่คุณพี่ตากล้องของเรา คุณพี่ตากล้องต้องชิมหน่อยฮะเชิญครับนายแจกหน่อยครับ ถามรสชาติหน่อย
ป้อน
ป้อนหน่อยอุยตายตายป้อนหน่อย อ๋อ
เป็นไงครับ
รสชาติ
ทำไมทำหน้า
อร่อยมากนะฮะ รู้เลยอะ
กี้นะกี้นะกี้ป้อนกี้ป้อน
อ๋อไม่เผ็ดครับ รสชาติกำลังกลมกล่อมครับผมอ้ำ
อ่า
ครับ
นี่ทานแล้วทานแล้ว
สวัสดยอดเลยไหมครับ
ทานแล้ว
อ่าอร่อยอร่อย
นี่ทานแล้วนี่ทานแล้วเก็บหน่อย
ก็ขอบคุณพี่นะที่ชิมอาหาร
อ่า
ว้ายนู้น
ตบมือ
<laughs>